จะดูแลเธอจนกว่าวันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้างเธอยังยืนยันว่าฉันจะอยู่หากเธอมองใครไม่เจอ ไม่มีแผนร้ายใดๆอยากบอกว่าเธอไว้ใจฉันได้เสมอ จะดูแลเธอจนกว่า วันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้างเธอ ยังยืนยันว่าฉันจะอยู่หากเธอมองใครไม่เจอ ไม่มีแผนร้ายใดๆอยากบอกว่าเธอไว้ใจฉันได้เสมอ ความรักไม่มีเหตุผล แค่ปล่อยให้คนอย่างฉันรักเธอ ก็พอ
นี่
หืม
กี่คะแนนนะ
กี่คะแนนอะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้ไงให้กี่คะแนน
สิบสิบสิบ พอใจยัง
เป็น best night of my life ของคุณไหม สู้ไอ้คนหื่นคืนโหดของคุณได้ปะ
นี่ นี่คุณยังไม่ลืมเรื่องนี้อีกเหรอ เรื่องไร้สาระพวกนั้นนะอย่าไปฟังพี่โรสพูดมาก เราก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้ โอเคไหม
โอเค แล้วมันสู้ได้ไหมล่ะ
สู้ได้ ตินเก่งมาก เก่งที่สุด ยอดเยี่ยม perfect มหัศจรรย์ เก่งกาจไม่มีใครเกิน พอใจยัง โอ๊ย นี่ กัดทำไมเนี่ย เป็นหมาหรือไงฮะ
ใช่ผมเป็นหมา เป็นหมาบ้าด้วย แล้วถ้าคุณยังไม่เลิกเป็นทนายใจร้ายนะ ผมก็จะกัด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 
นี่เดี๋ยวกัดคืนเลย
ผมจะกัดคุณแบบนี้ให้ตายเลย อะไรจะกัดคืนเหรอ?